สวัสดีครับ Smith Auto Parts ครับ คลิปนี้เป็นการสแกนนะครับ โดยใช้โปรแกรม nissan consult นะครับ ร่วมกับกล่อง Tactic นะครับ ตัวนี้เป็น นาวาร่าปี 10 มีปัญหาปั๊มล็อกนะครับ โชว์เกี่ยวกับระบบปั๊มนะครับ ลบไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนช่างนะครับ จึงใช้ฟังก์ชันนะครับ learn ปั๊มนะครับ learn ระบบใหม่นะครับ จากนั้นก็จะไป พอ learn เสร็จนะครับ ดูตามคลิปนะครับ ก็ทำการลบโค้ดนะครับ โค้ดเกี่ยวกับระบบปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงสามารถลบได้นะครับ ก็คือจบงานนี้นะครับ ตัว nissan consult นะครับ ตัวนี้ครับก็เมื่อใช้กับกล่อง Tactic ก็สามารถนะครับ อ่านโค้ดลบโค้ดนะครับ แล้วก็ calibrate แล้วก็ดูค่าสดได้ด้วยนะครับ แล้วจากนี้ก็จะมีคลิปอื่นนะครับ เดี๋ยวลองดูตามคลิปเลยนะครับ นะครับ ไม่เจอแล้วนะครับ ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการดูค่าสดของเครื่องนะครับ เนี่ยครับ ดูอ่าน อันนี้ไม่มี ไม่อ่านแล้วไม่มีโค้ดนะครับ ถ้าอยากดูค่าสดนะครับ ก็ดูนะครับ ดูตามเมนูเลยนะครับ ให้เลือกนะครับ ในฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับ อย่างดูแรงดันนะครับ ก็เลือกว่าต้องการดูค่าอะไรนะครับ ติ๊กเลยครับ ติ๊กเสร็จปุ๊บก็กดปุ่มขวาล่างนะครับ โปรแกรม nissan consult ก็สามารถแสดงค่าสดของเครื่องได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้กล่องตัว nissan consult จริงๆก็ได้นะครับ ก็เพื่อนช่างก็สามารถประหยัดขึ้นนะครับ ถ้ามีกล่อง Tactic นะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ค่าก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ค่าสดนะครับ เราก็สามารถดูหลายๆระบบได้นะครับ ทำตามคลิปนะครับ ส่วนคลิปสุดท้ายนะครับ เป็นการลบไฟ Airbag นะครับ ของ Nissan March นะครับ ไฟมันโชว์เห็นไหมครับ ขวาบนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็สามารถลบได้ทุกระบบนะครับ เราก็เข้าฟังก์ชันนะครับ เข้าแบบ1ระบบนะครับ ดูตามคลิปนะครับ แล้วก็เลือกถุงลมนิรภัยนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายล่างนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ มันก็จะขึ้นโค้ดครับ กดปุ่มลบเลยครับ ง่ายๆครับ จากนั้นลบแล้วนะครับ เมื่อทำการลบแล้วสแกนอีกทีไม่มีโค้ดนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไฟสัญญาณ Airbag มันก็จะดับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับกล่อง Tactic นะครับ อ่านโค้ดลบโค้ดนะครับ แล้วก็ดู calibrate ได้ด้วยนะครับ ดูค่าสดได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อนะครับ ก็ติดต่อมานะครับ วันนี้ก็ ผมจบเพียงเท่านี้นะครับ จากนี้ก็ดูคลิปนะครับ จนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ